ทุกคนจ๋า เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมกว่าจะหาเจอนี่เจอแล้วฮะเจริญนครระหว่างเจริญนคร18 20จะเจอร้านโจ๊กป้าสมรที่ว่าดังมากนะอร่อยแซ่บมากนี่ฮะตรงข้ามจะมีร้านรวงเต็มไปหมดเลย ไม่ไกลจากเด็กเขาดูนะฮะเด็กเขาดูโฮสเทล ตรงเยื้องๆกับ ไอคอนสยามแถวนั้นก็ของกินเยอะแถวนี้เดินมาออกจากโรงแรมเด็กเขาดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีแต่ของกินฮะนี่ฮะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยเช้าๆทุกคนทานโจ๊กกัน นะฮะ เดี๋ยวทางนี้ไปไหนอะเจริญนครเจริญนครไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ คุณแม่ค้าตรงนี้ไปไหนเอ่ย
ค่ะตรงนี้เป็นตลาดวัดเสวกค่ะ
ที่ไหนนะ
ค่ะวัดเสวกค่ะ เล็บโคโล
บุคโล เราบุคโล ทุกคนปากฝั่งโทนคลองสานฮะ นี่ฮะ ไปดูข้างในกัน นี่ฮะ นี่มีพระบรมฉายาลักษณ์ที่ท่านเสวย นะฮะอันนี้เนี่ย คุณแม่ค้ารู้ไหมว่าท่านเสวยอะไรบ้างเมนูโปรดของท่าน มีบอกไหม
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่ได้บอก น่ารักมาก นะฮะ
ก็เอาลงมา300แรก
น่าทานมากเลยทุกคน คือถ้ามาที่เด็กเขาดูหรือไอคอนสยามนะที่พักจะเยื้องกันเลยในซอย 14/1 เจริญนครแล้วก็เดินมาตรงเนี้ย ซอยระหว่าง 18-20 ก็จะเป็นโจ๊กป้าสมรนะฮะซึ่งเป็นดั้งเดิมเก่าแก่แซ่บอร่อยนะฮะป้ายรถเมล์พอดีเลยแล้วตรงนี้ต้องถามคุณแม่ค้าคุณเรียกคุณแม่แล้วกันเนาะคุณแม่จ๋าถ้าเกิดไปตรงเนี้ยไปศาลสมเด็จพระนเรศวรที่พอจะมีสักที่ไหม
ไปรถเมล์พอดีอะค่ะ จ้า
พอจะรู้จักที่เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน เขาบอกว่าวัดอินทาราม
เขากินไม่อะไปทางนี้
ไปทางวัดโพธิมิตรเนาะทางสถานีโพธิมิตรเนาะเห็นแล้วก็วัดหงส์รัศดารามก็มี
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยฮะ
อ่าสาม
อยู่ๆตื่นขึ้นมางงมากเลยนึกถึงท่าน
ไข่
ก็เลยแล้วนึกถึงโจ๊กเลยเนี่ยฮะมาดูสิโอ้น่าทานสุดๆอาจจะได้
ขอไข่ด้วย
นี่ฮะ อยู่แปลกมากเลยจริงๆวันนี้จะพักอีกคืนนึง ที่โรงแรมเด็กเขาดูโฮสเทล
อืม
ว่าจะ check out พรุ่งนี้ก็เลยแบบเอ๊ะ เราก็นึกว่า อยู่ๆนึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินว่าเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายให้กับคนในช่องของเราเนี่ยได้รู้ว่าไปยังไงจากโรงแรมแล้วก็เนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะขอไข่ชั้น
อันนี้เอาออกก่อนได้จ้ะ
ไม่นี่เครื่องเคียงเครื่องเคียง
ได้ น่าทานมาก ถ่ายได้เลยค่ะคุณพี่คุณแม่
จะเก็บไปลงขาย
จ้ะ กันนะฮะ มาทานที่ร้านได้ take away ได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปสักการะอาจจะอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะ ที่วงเวียนใหญ่แล้วก็ศาลด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เรามาทานโจ๊กกันน่าทานมากดูสิทุกคนแถวนี้นะฮะ น่าทานมากเลยสุดๆ
ไม่สายตรงหรือไปอะค่ะ
เดี๋ยวเราต่อ EP หน้ากันนะฮะสำหรับช่องนี้ เอามาฝากทุกคนแต่เช้าเลย